ผู้อำนวยการยงยุทธผู้ทอง เกิดวันที่ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2496 ที่ตำบลสำโรงเหนือ จังหวัดสมุทรปราการ เป็นบุตรของคุณพ่อเต๊ะ คุณแม่พเยาผู้ทอง คู่สมรส นางชวนพิษตุ้มทอง ครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนาคนาวาอุปถัมภ์ สำนักงานเขตสวนหลวงผู้อำนวยการยงยุทธผู้ทอง มีบุตรธิดา2คนคือ นายวาทวิจิตรผู้ทอง และนางสาวชิดหทัยผู้ทอง จบการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนประชาบาล วัดด่านสำโรง มัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนอำนวยศิลป์พระนคร มัธยมศึกษาตอนปลายสายอาชีพ แผนกช่างยนต์โรงเรียนกรุงเทพช่างกล ปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒบางเขน ปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง เริ่มรับราชการวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2524 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนนาคนาวาอุปถัมภ์ สำนักงานเขตพระโขนง 28 มกราคม พุทธศักราช 2540 ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนวัดสังฆราชา สำนักงานเขตลาดกระบัง วันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2541 ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการ โรงเรียนชุมชนหมู่บ้านพัฒนา สำนักงานเขตคลองเตย วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2542 ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการ โรงเรียนอำนวยกนกสิริอนุสรณ์ สำนักงานเขตบางนา วันที่ 2 มกราคม พุทธศักราช 2546 ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการ โรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์ สำนักงานเขตบางนา วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2546 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนสุเหร่าสนามกลางลำ สำนักงานเขตหนองจอก วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2548 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสุเหร่าสนามกลางลำ สำนักงานเขตหนองจอก วันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2550 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดใต้ ราษฎรนิรมิต สำนักงานเขตสวนหลวง วันที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2553 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดบางนานอก สำนักงานเขตบางนา จนถึงปัจจุบัน อายุราชการ 32 ปี เป็นลูกชายที่ดีของพ่อแม่ เป็นสามีคอยดูแลห่วงเมียขวัญ เป็นพ่อที่รักลูกยิ่งชีวัน เป็นเพื่อนกันจริงใจไร้มารยา เป็นครูที่ทุ่มเทให้กับศิษย์ เป็นมหาบัณฑิตใฝ่ศึกษา เป็นผู้บริหารฝีมือดีมีปัญญา เป็นผอ.ทรงคุณค่าของพวกเรา
พี่เป็นหนุ่มวัยทอง ยังขนองเหมือนดังมา ศึก จิตใจหาน ดุดมาศึกที่ยังลำพอ แต่ยังขาดคู่ใจ ไม่มีสาวได้เมียงมอง สาววัยรุ่นแม่คุณวัยทองเชิญสิจับจองสี่ห้องใจยังว่าง รักกับหนุ่มวัยทองเป็นคู่ครองน้องจะสำบาย หนุ่มชะกันยังมีไฟ ยังมีลายเกมรักไม่จืดจาง วัยรุ่นหุ่นเป็นรอง ได้ทดลองต้องติดใจนา เอาใจเก่งร้องเพลงกล่อมบางบางแนบหูสองข้างกระแสนางทั้งคืน รักเจ้าจริงไม่ยิ่งไม่หย่อนใจ ให้สามไว้น้องนอนกล้ำกลืน จะขนอมจองใจ มอบกายอุ่นไอรักให้ควันยืน ไม่ว่างเว้นวันคืน รักสดชื่นตื่นขึ้นมาหน้าใส พี่เป็นหนุ่มวัยทอง ยังขนองเหมือนดังมา ศึก หัวใจเอ็นเต้นตึกตึก ลึกล้ำและเหนือคำบรรยาย โปรดปรานเถิดเหนือกลอย รักหนุ่มเหลือน้อยหน่อยเป็นไร พี่เป็นขุนศึกให้น้องเป็นม้าลายไม่ต้องอับอายรักกับไอ้หนุ่มไว้ ทอง รักเจ้าจริงไม่ยิ่งไม่หย่อนใจ ให้สามไว้น้องนอนกลำกลืน จะถนอมจอมใจ มอบกายอุ่นไอรักให้ขวัญยืน ไม่ว่างเว้นวันคืน รักสดชื่นตื่นขึ้นมาหน้าใส พี่เป็นหนุ่มไวยทองดังขนองเหมือนดังมา ศึก หัวใจเอ็นเต้นตึกตึก ลึกล้ำละเหนือคำบรรยาย โปรดปรานเถิดเหนือกลอย รักหนุ่มเหลือน้อยหน่อยเป็นไร ที่เป็นขุนศึกให้น้องเป็นม้าลายไม่ต้องอับอายรักกับไอ้หนุ่มไว้ ทอง
หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังว ใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จิตใจยังพร้อมจะยินดี กับรอยยิ้มที่เธอมีอยากเห็น ยิ้มที่ชื่นบาน อยากเห็น จากเธอ อยากให้เธอได้มี สิ่งที่ดีเรื่อยไป หากวันไหนเกิดทุกข์ภัย โปรดจงมั่นใจฉันจะรีบไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ